คืนว่า เพียงแต่เจ้าอยากได้เงินเท่านั้น สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ให้เจ้าคิดหลายเบิ่งว่าแค่ฮ้านเจ้า ฮ้านเดียว เจ้าเข้ามาเฮ็ดให้คนเดือดร้อนกันเป็นแถว แท้จริงเจ้าก็ฮู้ทั้งฮู้ ถ้าเข้ามาแล้วก็เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามบ้านเมือง ไปกวดซะก่อน ไปกักตัวซะก่อน มันก็บ่ได้มีปัญหา มันก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น แต่อันนี้เจ้าเข้ามา เจ้าลักลอบเข้ามา เข้ามาแล้ว บัดเจ้าเป็นมาคือจั่งซี้น่ะ มันสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ควรคิด และคนลาวเรานำกันก็คือกันก็ควรคิด เพื่อเงินเพียงเล็กๆน้อยๆ พาเขาข้ามมา มันคุ้มค่าบ่
ยังยังไม่ไปส่งประกาศเรื่องมาเปลี่ยนรถเรื่องใหญ่แบบ
มันสิคุ้มค่าบ่ มันสิคุ้มค่าตอนสิ่งที่มันเป็นบ่ บางเทื่อนี่ผู้อันพาเพิ่นข้ามมาน่ะ ลูกหลานเพิ่นก็สิฟังอยู่ที่ข้อยเว้านี่ ฝากแชร์ไปให้เพิ่นฟังแหน่ มันบ่ได้คุ้มค่าเดะ เจ้าเฮ็ดลงไป เพื่อเงินของเจ้าคนเดียวมาสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นหลายคน ข้อยเห็นมีเฟซมีอันนั้นนี่หลายคนเอามาเว้าว่าเอออันนั้นอันนี้อันนั้นอันนี้ บางเทื่อนี่อยากพร้อมเอาเขา มันบ่แม่น เรื่องเข้ามาน่ะเรื่องธุรกิจน่ะเฮาก็บ่ได้ว่าหยังเข้ามาน่ะต้องให้มันถูกต้องตามกฎหมาย เฮ็ดตามที่เพิ่นเว้าหั้น มาแล้วก็กวดซะแล้วก็แล้วจบเรื่อง กักตัวซะก็แล้วจบเรื่อง มันสิมีหยัง ก็ญ้อนเศษเงินแค่เล็กน้อย เฮ็ดให้คนเดือดร้อนไปทั่วยอมหญ้า ควรคิดนำกันเด้อ เอาฝากแชร์ๆไปให้เพิ่นได้ฮู้ได้ฟังนำกันแด่ มันเดือดร้อนไปทั่วหน้า มันบ่เดือดร้อนแต่เจ้าที่พาข้ามมา แล้วก็บ่เดือดร้อนแต่เจ้าที่ให้มาอยู่มาอาศัย มันเดือดร้อนหมดทุกคน ควรเข้าใจ เศษเงินเล็กๆน้อยๆน่ะสร้างความเดือดร้อนให้ระดับประเทศ ควรคิดนำกัน เอาโอเคเนาะ จบเท่านี้ละ บ๊ายบาย สวัสดี.